สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ทุกคนเคยคิดอยากหนีความวุ่นวายในเมืองใหญ่มาสัมผัสธรรมชาติอันบริสุทธิ์ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพพร้อมสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดกันไหมอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คือคำตอบของเพื่อนๆทุกคน เขาใหญ่เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทยและเป็นหนึ่งในมรดกโลกทางธรรมชาติที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาใหญ่สามารถเดินทางขึ้นได้ทั้งสองทางคือ ด่านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ปากช่อง และด่านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เนินหอมปราจีนบุรี โดยทั่วไปจะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาของทุกวัน การเดินทาง สามารถเดินทางได้โดยรถยนต์ส่วนตัว รถโดยสารสาธารณะ มีรถโดยสารประจำทางหลายสายให้บริการ รถไฟ มีรถไฟให้บริการถึงสถานีปากช่องจากนั้นสามารถต่อรถโดยสารเข้าไปยังอุทยานได้ ธรรมชาติที่รอให้คุณค้นพบ มีทั้งป่าเขียวขจีน้ำตกสายเย็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติที่หลากหลายพบกับพืชพันธุ์นานาชนิดและสัตว์ป่าหายากมากมาย กิจกรรมสนุกๆรออยู่ ไม่ว่าจะเป็นการเดินป่ากางเต็นท์ชมนกถ่ายรูปหรือจะมาพักผ่อนหย่อนใจแบบชิลๆก็ตอบโจทย์ ความสะดวกสบาย มีที่พักให้เลือกหลากหลายตั้งแต่ camping ไปจนถึงรีสอร์ทหรูพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สิ่งที่ควรเตรียมตัวก่อนไป ควรเตรียมเสื้อผ้าที่ใส่สบายระบายอากาศดีและรองเท้าที่เหมาะสำหรับการเดินป่า ควรเตรียมยาประจำตัวไปด้วย ควรเตรียมอาหารและน้ำดื่มให้เพียงพอ ควรเตรียมสเปรย์กันยุงหรือโลชั่นกันยุงไปด้วย ควรเตรียมไฟฉายไปด้วยในกรณีที่เดินป่าในช่วงเวลากลางคืน และที่สำคัญทุกคนอย่าลืมที่จะช่วยกันรักษาความสะอาดของอุทยาน นำขยะกลับไปทิ้งในที่กำหนด ปฏิบัติตามกฎระเบียบของอุทยานอย่างเคร่งครัด สังเกตสัตว์ป่าจากระยะไกลไม่ควรเข้าใกล้หรือให้อาหารสัตว์ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจและสัมผัสกับธรรมชาติอย่างแท้จริง หากมีโอกาสอย่าลืมแวะมาเที่ยวเขาใหญ่กันนะรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ เบื้องหลังการทำ สร้างตัวละครอวตารเพื่อนำไปใส่ปกคลิป จากนั้นนำมาตัดต่อลงในแอปพลิเคชันตัดต่อ